เอ้าเอาไลฟ์สดเร็วจัดนะครับผม เอ้า เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเริ่ม ต้องมีการตรวจเช็คอะไรดูบางอย่างก่อนนะครับ เริ่มต้นการถ่ายทอดสดด้วยโอ้โห หวังว่าคงจะมีคนมาดูไลฟ์สดนะครับ หรือเปล่า หรือยังไง ไลฟ์สดอยู่นะ โอ้โห อะไรวะเนี่ย <laughs> เหมือนผมต้องมีการเปลี่ยนชื่ออะไรบางอย่างนะ ไม่มีใครเข้ามาดูเลยอะเสียวจัง เสียวเหมือนกัน โอ้ย ผมต้องเปลี่ยนชื่อไหม ไม่เปลี่ยนหรอกมั้ง ค่อยมาเปลี่ยนตอน ถ้ากูคุยอะไรคนเดียว เดี๋ยวตัวทดลองมา โอ้ เดี๋ยวลองเอาตัวทดลองมาใส่ก่อน เดี๋ยวต้องเก ต้องเอาตัวทดลองมาใส่ เก เก ไอ้เหี้ยฝอยทองฝอยอุ๊ยสวัสดีครับ อ่า สวัสดีครับผม เอ่อ สวัสดีครับ ฮัลโหล เอ้า ฮัลโหล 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 เออ ฮัลโหลจ้า ฮัลโหล เออ ฮัลโหล ฮัลโหล <laughs> มันมีกันอยู่แค่สองคน มันมีอยู่กันกี่คนวะเนี่ย ตอนนี้รู้สึกเกาหัว อย่างรุนแรง โอ้โห อะ บล็อกสีน้ำตาล บล็อกสีน้ำตาลนี่หมายถึง Minecraft หรือเปล่าครับ Minecraft ใช่ไหม บล็อกสีน้ำตาล ภาพชัดหรือเปล่า บล็อกสีน้ำตาล อะไรอ่ะ ที่เหลือขายตู้ไฟขึ้นหมดแล้วค่ะ อ่ะ เดี๋ยว ผมอ่านผิดหรือเปล่า ที่เลือกขายตู้ไฟหมดแล้วค่ะ หมายถึงอะไรครับผม เดี๋ยว โอ้ มันกดได้ด้วย เป็นครั้งแรกที่ผมได้ stream เกมแบบนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวรอ มันไม่มีคนดูมาดูหรอก <laughs> ผมว่าอย่างนั้นนะ สงสารผมหน่อยเถอะ มีใครมาดู ไม่มีใครมาดูเลย กรี๊ด รู้สึกอยากกรี๊ด อืม มันมีคนมาดูกี่คนครับเนี่ย ตอนนี้ผมใช้โทรศัพท์อีกเครื่องนึงนะครับ ที่ชื่อว่าฝอยทอง ผมได้พิมพ์เกเข้าไป ดีๆก็มีคนมา รู้ เอ่อ อะไร รู้ รู้ รู้อะไรครับ เรามาเริ่มกันเลยไหม เดี๋ยวอีก สัก สามนาที รู้ โนวาว อะไรครับเนี่ย โนวาว no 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 wow no no <laughs> อะไรเนี่ย ตอนนี้ผมจะลองไม่พูดคำหยาบ เอ่อ สัก ตอนที่ผม stream อยู่นะครับ เมื่อ เมื่อวานนี้ผม stream มันเป็นการทดลองนิดหน่อยนะครับ มันมีการด่ากันด้วย มีคำหยาบด้วยนะครับ อุ๊ย อุ๊ย เขินอะ ผมก็เขินเหมือนกัน เรามาเริ่มกันเลยหรือเปล่า อีกสองนาที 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 ดีงับ โอ้ ขอบคุณครับ ดีงับ เป โอ้ เป เป ว้าว ดีงับ ดีครับ ผม สวัสดีครับ ขอบคุณที่มาดูไลฟ์ผมนะครับ มันเดี๋ยว มันมืดหรือเปล่า เดี๋ยวผมใช้โทรศัพท์อีกเครื่องนึงแบบ อ๋อ โอเค ไม่ได้มืด มันโอเค ปกติดีครับผม ผมใช้โทรศัพท์อีกเครื่องนึง ผมดูไลฟ์ เพราะผมกลัวว่ามันจะมีอะไรผิดพลาด แล้วผมก็กลัวเมินแชทเหมือนในไอ้เมื่อ เอ่อ เมื่อ พูดคำหยาบก็เซ็นเซอร์เลย เวลาทำคลิป ผม ผมอยากให้ ผมอยากให้มีคำหยาบอยู่ในคลิป เพราะมันอาจจะ เออ ในคลิปผมมีคำหยาบมันเยอะ มันอะไรวะ จะพูดอะไรวะ เอ่อ เซ็นเซอร์ เซ็นเซอร์ไว้ก็ดี แต่ เออ เซ็นเซอร์ไว้ดีกว่าครับ ผมอยากให้ มันมีคำหยาบ เพราะอยากให้มีความบันเทิงครับผม ทำไม มันหมายถึงคำหยาบหรือเปล่า ใช่ปะ คงจะใช่อย่างนั้น ผมหวังว่าจะมีคนมาดูไลฟ์ผมนะครับ วันนี้เรามาเริ่มกันเลย เดี๋ยว แล้วผมจะ เอ่อ ยังไงอ่ะ แล้วผม โอ้ อะไรวะเนี่ย อันนี้เป็นการที่ผมไม่ได้เล่น Minecraft นานเกินไปนะครับ กด เดี๋ยวผมต้องมีการปิด ไลฟ์โทรศัพท์ใช่ไหมครับ ใช่ครับ แต่ผมจะใช้โทรศัพท์อีกเครื่องนึงดูเมน <laughs> เพราะผมมักจะปิดเมนเอาเนี่ยปิดไปแล้ว ปิดแล้ว ปิดแล้วแล้วจะทำยังไง ปิดแล้วก็ใช้โทรศัพท์อีกเครื่องนึงอ่านสิฟอร์ดอ๋อเหรอ ขอบคุณนะ สมอง ที่นายทำให้ฉันรู้เรื่องทุกอย่าง สวัสดีครับเฮ้ย ถ้าผมไม่ได้อ่านเม้นต์เดี๋ยวมีโทรศัพท์อีกเครื่องนึงเอาโทรศัพท์อีกเครื่องนึงปิดทิ้งไว้ก่อน ว้าว ว้าว เดี๋ยวอ่านเม้นต์ก่อน สวัสดีครับ มาใหม่ครับ โอ้ สวัสดีครับผม อย่าพูดคำหยาบ เพราะมันไม่ดี ผมก็ดูนะครับว่ามันไม่ดีครับผม ปิด ปิด ปิดเม้นต์ ว้าว โอ้ โอ้โห โอ้ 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 subscribe เฮ้ย ใช่เปล่า เรามาเดินสำรวจด้วยแกะ โอ้ โอ้ อันนี้เป็น Minecraft แท้นะครับ จริงๆนะ ไม่ใช่ Minecraft เถื่อน ต้องบอกไว้ก่อน อ้าย ฆ่าแกะ โอ้ อันนี้อะไรอ่ะ กดได้ปะ กดไม่ได้ อ่านเมนต์ มันมีเมนต์ขึ้นมา ใช้แอป stream เกมเพื่อนเชื่อมต่อ หรือครับ เออไม่รู้ครับ อันนี้ผมไปหาดู เออ ไม่ใช่ ผมไปหาดูในช่อง YouTube ใครไม่รู้ ผมไปหาดูวิธี stream เกม how to stream เกม ในมือถือ ผมก็ไปหาดู แต่มันก็มีแอปแอปหนึ่ง ผมใช้ไม่เป็นอ่ะ แล้วผมก็เลยโหลดใน Play Store ชึบเสอะชึบเสอะชึบเสอะโอ้ย สิบเก้าผุดขึ้นมา อ่านต่อ ใช่ ยังได้อีกหน่อยครับ อ๋อ ตอนนี้ไม่ได้ครับ ผมอยากลอง stream Minecraft ดูครับผม เยนดาเละนี่มันมีใน Minecraft ไหมอ่ะ เป็น mod อ่ะ ไม่คงจะมีนะ เราลองไปหาโหลดมาเล่นดู เมนยี่สิบ เฮ้ย กูอยากอ่านเมนใจจะขาดแล้ว ผมอยากอ่านเมนใจจะขาดแล้ว วันนี้ผมจะงดพูดคำหยาบนะครับ เพลง Minecraft Minecraft มีเพลงด้วย ทึ่งตะลึงตกไต อะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ อุ้ย อะไรเนี่ย มีการปลดล็อกท่าเต้น มีเรนโบว์อะไรเนี่ย เดี๋ยวเมื่อกี้ไม่ได้พูดนะ จริงๆ อ่านต่อ พี่กรีดบ่อยมาก ครับผมตอนเมื่อวานนี้ผมกรีดกับเพื่อนครับ ฮ่าฮ่าฮ่าโอ้ครับผม ผมกรีด ผมกรีดบ่อยมาก เมื่อวานผมก็ เออใช่ ผมอยากให้ผู้ติดตามถึงพันเร็วๆ ไปคุยกับหมูดีกว่า กูมาไม้นี้ล่ะ ผมมาไม้นี้ล่ะ มามา หมู นาย นายรู้จักช่อง เอฟ ดี ห้าสี่หรือเปล่า อย่าเมินฉันสิ ไอหมูน่าเกลียดบาก้า บาค่ะ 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 อะไรอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรวะเนี่ย บาค่ะ เฮ้อเฮ้อเมื่อกี้ เมื่อกี้เกิดอาการค้างอย่างรุนแรง อะไรวะ โอ้ย รู้สึกขัดใจ ต้องมีการคาบไม้ อุ้ย ตัวอะไรอ่ะ ตัวใหม่เหรอ ก็ตัวใหม่ พูดไปเยอะจัง นี่ไง อันนี้มันเป็นเหมือนใน พี ซี ใช่ไหม ที่มันเอาให้ลากอ่ะ หรือเปล่า เอออะไรอ่ะ คาสติ๊ก รู้สึกทึ่งมาก อ๋อ กดอันนี้ครับ ไหน อ่านคอมเมนต์ต่อ โอ้ โอ้ ตอนนี้ต้องเลื่อนอ่านนะครับผม ผมไม่ได้ ว้าว Minecraft เล่นดีมาก โอ้ ขอบคุณครับ เวลอะไรคะ เออ ผมทำอยู่ครับ คลิปเย็นเดเละเดี๋ยวอย่าเมิน ซอยจุหมู โอ้ย โอ้ย เสียว อยากเสียวจัง อะไรอีกแล้ว ผมรักเยนเดเละมันเป็นเกมที่ผม มันผมมันทำให้ผมผ่อนผ่อนคลายอ่ะ คือมันผมเกลียดใครที่เป็นผู้หญิงอ่ะ หรือผู้ชายอ่ะ ผมฆ่าทิ้งหมด เฮ้ย ผมผมไม่ได้แอนตี้ เอ้ย อะไรวะ กูจะพูดอะไรวะ เออ ช่างมันเถอะ มันไม่มีมีเด็กกระโปรงคนไหนมาอัด เอ้ย ไม่ใช่ มาไลฟ์สดแบบนี้หรอก โอ้อา ฮะ กินได้ด้วย โอ้ สวย เสียวเลย เสียว เสียว อันดับแรกเราต้องมีการ โอ้ย ตื่น โอ้ย ตกใจหมด อ่า ครับ อันนี้ อันนี้ เออ นี่ เรามาตามล่าหา ฮีโร่บาย ไอ้ time to mine แต่เวลา เออ ลงเหมืองเหรอ ใช่ปะ อะไรอ่ะ มีอะไรกับสตีฟ อ่านคอมเมนต์ พี่ไก่ อ่านคอมเมนต์ อะไรครับเนี่ย เวอร์ชันอะไร พี่พูดคำหยาบแล้ว อะไรอ่ะ พี่เพิ่งรู้เหรอว่าใน Minecraft มันกินหมูดิบได้ ผมติดอยู่ใน Minecraft เวอร์ชันเก่าๆ เวอร์ชันเก่ามันก็กินได้ แต่เออผมไม่ชอบกินอ่ะ มันทำให้ผมติดอะไรไม่รู้ เอออะไรหังหังอะไรหังอะไรไม่รู้ ว้าว ว้าว กระตุก สัตว์ เออเมื่อเมื่อเมื่อกี้ เมื่อกี้พูดอะไรนะ พี่เล่นเก่งมาก ขอบคุณครับผม ครับผม ขอบคุณครับ <gasps> โอ้ นี่มัน a flower อะไรอ่ะ ริชาร์ด ผมบูลลี่ดอกไม้ โอ้ย กระตุก บ้าเอ้ย นี่หมู นายรู้จักช่อง เอฟ ดี ห้าสี่ หรือเปล่า ช่อง เอฟ ดี ห้าสี่ เป็นช่องที่ดีมากเลยนะ มัน มันต้องเป็น ฉันอยากให้ผู้ติด ลาด อะไรวะ เออ อะไรอะ อะไรอะ เฮ้ย อะไรอะ อะไรวะ เฮ้ย อะไรอะ เอ้า มันก็ไม้ว่ะ เปิดอ่านดู เป็นไก่ดิบเลยอ๋อ อะไรไม่รู้ เราต้องมาอ่านกันนะครับผม เป็นไก่ดิบกิน อ๋อ เป็นไก่ดิบกินไม่ได้ Facebook อะไรครับหน้า อ๋อ อีโมจิสินะ ดูทรง หมูตาย ผมขอโทษ ติดตามเยนเนเรอะไรนะ ไอ้ไต่ <laughs> บักโต้ง เออ ช่อง เค เค จี จี นะครับ อย่าไปหาติดตามมันนะครับผม คุณต้องมาติดตามช่องผมคนเดียวนะครับ มันถ้าเป็นช่องเพื่อนผมเองนะครับ ก็ผมไม่ค่อยชอบนิสัยเขาเท่าไหร่ครับ ผมเคยถามเขาว่าเขามีมารยาทไหม เขาบอกว่า เราไม่มีมารยาทอยู่แล้วนะครับ ทุกคนเกิดมาทุกคนต้องมีมารยาทนะครับผม ไม่เหมือนเพื่อนผมนะครับ ที่ตอบแบบมั่นใจว่า ตรูไม่มีมารยาท อ้าว พูดแล้วใช่เปล่า ว้าว กินอะไรดิบๆเข้าไปเถอะเฮ้ย เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ เอ้ย ผึ้ง ผึ้งเหรอ ตีได้ปะไอ้ไงเอาเอาไม่อยากตีอ่ะ อะไรอ่ะ ว้าว นี่มันอะไรเนี่ย อืม so gay อืม ไม่เห็นมีอะไรเลย เฮียเฮียเฮียเฮ้ยอะไรอะอะไรอะ อะไรอะอะไรอะอะไรอะเฮ้ยอะไร อะไร โอ้โอ้ บอสไอ้เหี้ย ออกไป อ่ะไอ้เหี้ยโอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรอะมึงมึงอะไรอะ เฮ้ย มันตีผมอะมัน มันต่อยผมอะอีพึ่งน่าเกลียดอ่านคอมเมนต์ ใจพี่ ส่งทำเป็นอาหาร วันนี้ครับผม ครับผม ถูกคาบ ไปไหนบอกว่าจะ stream ตอนโอ้ยตายแล้วเพื่อนผมมา เพื่อนผม โอ้อีโมจิ ปิดคอมเมนต์ เออ ผมต้องมีการปิดคอมเมนต์ครับเพื่อให้ผมเล่นสะดวกขึ้นและถ้าผมเปิดไว้แล้วก็ ผมจะ can walk ครับผม can't walk น่าออกเสียงโคตรเทพ ว้าว นั่นมันหอไอเฟลนี่ สวยโอ้เฮ้ย เฮ้ย โว้ เจอสิ่งที่แปลกประหลาดที่สุดในเกม Minecraft ว้าว เฮ้ย เสียงอะไรวะเสียงไก่ กุ๊กกุ๊ก โอ้ เดี๋ยวเอาโต๊ะคราฟมา แล้วก็ วางไว้ตรงนี้แล้วก็ อันอยู่ไหนอะ เรืออยู่ไหนอะอ๋อเรืออยู่นี่ ว้ายอะไรวะ <laughs> ต้องรีบไปต้องรีบไปต้องรีบไป ไป let's go boy นี่ขับเรือเป็นนะขับเรือเป็นนะ เออตอนเด็กๆก็กดมือข้างเดียวมันก็หมุนติ้วหมุนติ้วอย่างนี้นี่แหละ แล้วเราจะไปไหนต่อ ไปตรงนั้นดีกว่า อะไรวะ เดี๋ยว